เอาละครับ วันนี้เราก็มาเรียนรู้นะครับ ใครที่ติดตั้งนะครับ ติดตั้งตัวนะครับ Chrome ยังไม่เป็นนะครับ เรามาติดตั้ง Chrome กันนะครับ วิธีการติดตั้ง Chrome นะครับ วันนี้ เราก็เข้ามานะครับใน Internet Explorer นะครับ โดยเฉพาะใครที่ติดตั้ง Windows ใหม่นะ ก็นะครับ <coughs> ก็จะไม่มี Chrome ติดตามมาด้วย <coughs> แล้วก็เข้ามานะครับ search หานะครับคำว่า Google Chrome นะครับแล้วคลิกเข้าไป หลังจากนั้นครับก็ดาวน์โหลดนะครับ Chrome นะครับ นะครับกด Accept and Install นะครับ ข้างล่างมันก็จะขึ้นว่า มันก็สแกนนะครับ สแกนเรื่องของความปลอดภัยนะครับ กด run นะครับ รอสักครู่นะครับ มันกำลังเช็คไฟล์นะครับ ตึ้ง โอเค ขึ้นมาอย่างนี้ก็คือให้เราตอบ yes นะครับ เพื่อที่จะให้เรายืนยันนะมันบอกว่าโอ้ไฟล์เป็นอะไรครับ ไฟล์ดาวน์โหลดมานะ เป็นอย่างนี้ให้อยู่พื้นที่นี้นะ ต้องการยืนยันไหม yes นะครับ นั่งรอนะครับ หน้าที่เราก็คือนั่งหายใจรอเบาๆนะครับ เดี๋ยว dialog ก็จะขึ้นมาเองนะครับ ให้เราติดตั้งต่อ แต่ก็อยู่ที่ความเร็วของเครื่องเราด้วยนะ ทำไมนานจังเลยลูก โอเคมาแล้วนะครับ มันกำลัง connecting ครับ มันจะไปทำการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไฟล์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเจ้าโปรแกรม Chrome นะครับ โปรแกรม Chrome นะครับ ล่าสุดเลยมันติดตั้งในเครื่องของเรานะครับ อินเทอร์เน็ตเร็วมากๆเลยนะ ปึ๊บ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 นะครับดาวน์โหลด complete ดาวน์โหลดเสร็จแล้วจากนั้นก็ติดตั้งครับ มันกำลังติดตั้งให้เลย เราก็นั่งหายใจรอนะครับ เบาๆ installing แล้ว รอสักครู่นะครับ มันก็ค่อยๆ install ติดตั้ง ปุ๊บปุ๊บก็สร้าง shortcut นะครับ มาไว้ที่เดสก์ท็อปให้เรานะครับ เห็นไหมครับโลโก้ Chrome ให้เลย <coughs> แล้วก็เปิดนะครับ มันก็จะเปิดตัวเองขึ้นมานะครับ เปิดตัวเองขึ้นมา ตัวเองนี่คือ Chrome นะ เปิดตัวเองขึ้นมาอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องกดเปิดนะครับ เราก็สามารถใช้งานนะครับ Chrome ได้ตามอำเภอใจเลยนะฮะ เข้านะครับ อาจจะเข้าเว็บไซต์ที่เราต้องการได้เลยนะ ไม่ยากเลยเนาะ การติดตั้ง Chrome นะครับบน Windows นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Windows อะไรก็ตามนะครับ ก็ติดตั้งลักษณะนี้นะครับ ง่ายๆ ง่ายมากนะครับ เข้าเน็ตได้ไหมเนี่ย ได้แล้วครับ <coughs> มาแล้วนะครับ ก็จะเป็นเงี้ยครับ เราจะตั้งค่าอะไรต่างๆก็อยู่ที่เราต่อไปเนาะสำหรับการติดตั้งในคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ต้องการความรู้ลักษณะนี้ครับ ก็กด subscribe นะครับ ติดตามเราได้เลย และพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ